ครับ เป็นโปรครับเกียร์ซิ่งเกียร์ซิ่ง
ครับคันแรกครับโปรทักหรือว่าเกียร์ซิ่งครับ
เข้ามา
จันทบุรี SNK ชาบูเท่าแก่น้อย by
ต้นของเขาครับในรันแรกครับ
Up next is K7 King Drag Pro Modify 1100 kilograms Space Frame by Ben Sonia.
โอ้โหรถ
1123
ไม่ติดครับแต่ไปเต็มลำเลยครับเบสเทอร์โบยัมครับ 7.468 ครับโอ้โห
โอ้โห เป็นไงครับ 7.4 ครับโอ้ย
7.468
โอ้เหมือนรถ burn ไม่ติดนะครับเมื่อกี้ครับแต่ ออกไป6ฟุต 1.123 ครับความเร็วเข้าเส้นครับ281 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับผม ออกตัวไปเหมือนไม่มีอะไร
ใช่ครับ
เลยครับเจ๊ติ๋วสุพรรณครับ
หมายเลข328ครับ328นัทวุฒิของสุวรรณ
body คันนี้ครับ 90 ของแท้ครับ คันอื่นไป body ทรงใหม่หมดแล้วครับ
ท่านบอกว่า body ทรงโบราณ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็เอาครับลำนี้ครับแล้วมี
ยาวครับเอารถมาที่ปั๊มเบอร์เวลานี้ครับ โอเพชรลิมิเต็ดและหน้ายาวครับหรือแดกเตอร์เอารถมาที่ปั๊มเบอร์เวลานี้นะครับ
หน้ายกไปเลย ไปเนียนๆกับเวลา 7.596 ครับ
เป็นยังไงครับทรงลุงครับรถทรงโบราณครับ
ลงลุงแต่ 60 ฟุตครับ 1.084 ครับความเร็วเข้าเส้น 290 ครับโอ้โห
ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ยังไม่เป็นทางการครับ7
เหลืองสุพรรณ เหลืองจันทบุรี
เหลืองสะอื้นครับ
เออ
มั่นใจเหมือนกัน โอ้คันนี้เหมาะจริงๆ
บอดี้เนี่ยทรงใหม่ล่าสุดครับแต่พอเสร็จปุ๊บใหม่ออกมาปั๊บครับได้อาทิตย์เดียวครับ
มณีอินครับเอ็มเอกชาติ เอาว่า ยังไม่มีเวลา แต่ว่าเพื่อนกรอกเวลาไว้แล้วครับ ดีสุด
เป็นไงนี่ใสใส
เมื่อเช้าพี่จับอะไร
อะไรนะ
จับอะไรนะห้อง control
จับนม
พี่แม่งของจริง
ทำไม
อยู่ครับเอ็มเอกชาติหนุ่ยเป๋อสุพรรณบุรี
ไม่เอาชัวร์ก็อุ่นใจ
โอ้โหเกียร์สองเนี่ยรับ30,000เลยครับ
ครับ มาดูครับคันนี้เพื่อนตอกเวลาไว้ให้แล้วครับ 7.468 อันดับหนึ่งยังไม่เป็นทางการของเบสโซโบยังครับมาดู อนุ วัฒน์ โอ้ทะยานออกไปได้สวยมากครับตอนนี้
1193
ผมเป๊ะครับ
โอ้เต็มร้อย
โอ้ โห
นั่นไงพี่พันธุ์เรียกไว้แล้วครับ 7.3 แน่ๆแล้วออกมา
โอ้โห
7.343 ครับ
7.343
รออะไรนะครับคนผู้ชมตบมือ
พี่พันธุ์งวดนี้ ของงวดนี้ด้วยนะ
60 ฟุต 1.193 ครับความเร็วเข้าเส้น
โอ้
402 เมตร 302 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
พี่พันธุ์ เรียกหลายคันแล้วตรงเป๊ะเลยครับ
โอ้โห พี่พันธ์คุณพันธการ